สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวบ้ามหาเชฟ กักตัวแล้วแล้วสิพามาเล่นทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ นะครับ บรรยากาศก็จะไปเบิ่งกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปหากินบักม่วงนำกันครับ มาติดตามบักสมแซ่บๆครับ มาหาร้อยบักม่วงกับเจ้าครับ เขามานะครับบ้านทุ่งครับ บ้านทุ่งสวนหน้าบ้านทุ่งครับเขามา ไม่ไรสวนยางครับ นี่ครับบักม่วงมันสิมีหมากบ่เนาะนะแม่เนาะ สิเหลือให้มหาเชฟกินบ่เนาะครับ นี่ครับสวนบักม่วงนะครับ มาหาเก็บบักม่วงกินครับโอ้ยังยังอยู่จัง พอดีตำ
ต้นนี้ก็แม่นบ่เพิ่นเอาดอก
ไปตำครับไปตำ
นี่ เออเอาลม มันลมเว้ย ได้จังหน่อย สาม โอ้คันแม่นบอกเพื่อนเราไป
โอ้พ่อตำพอดี
ตามกิน
พี่น้องตำกินน้ำกันครับมัน ขวดโคกใส่บางนะ ตำเลยพี่น้อง อยากมาโดนหรอครับไม่ได้กินเลยเพียนะครับ ทุกคนบักสมครับตำบักม่วงครับ โอ้สดคำแสบๆยังไงก็น้องพี่น้องอ่ะ แสบๆเหมือนกันครับ ยั่วๆครับยั่วๆสมอย่างเดียว อืม ใส่แบบพริกไข่อยู่ยังมีให้กินอยู่ครับ มื้อนี้จัดคนเดียวครับ สาวคู่บ่อยากนำเลย อืม ได้การครับใส่บักแตงนำ คำใหญ่ๆไปน้อง สมๆได้ที่ได้บักม่วง บักจางน้ำครับ ตำมะม่วงล้วนๆครับ สำหรับผู้ใดเป็นแม่ม่านเนาะ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง ได้ที่ครับ เลี้ยงบักสมสู่บ่ถอยครับ สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บๆครับ อืม แซ่บของดีครับ ผู้สาวมากินน้ำครับมือ ไม่ได้กินคนเดียว ผู้สาวเขียดทั้งไรพวกเนี่ย <laughs> บัวละทำไม โอ้คำใหญ่ครับ อืม เกี่ยงนะพี่น้องเขาจงไว้ผู้สาวยังไงนะ แซ่บมาก เดี๋ยวสิอยู่อีก บ้านนอกอยู่โดนนะครับ <coughs> มาเมนูนี่โอ้ไม่ได้กินโดนขอทาครับของสมครับ ของสมบ้านบ้านห้องครับ ขอบคุณสวนบกม่วงเด้อครับสามหน่วยที่เหลือไปให้กิน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับผู้ใดสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ครับผม มหาเชฟ ล่าผีล่าน้องไปแล้ว มหาเชฟกลับมาอยู่บ้านเอาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิพ้อกัน อยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับ กันแล้วมาพักร้อนครับ ขอให้อยู่ดีมีห้อยแห้งพ้นจากโควิดทุกคนทุกคนครับพี่น้อง มหาเชฟล่าแล้วขอบคุณครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าฮักกันแท้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ